รีวิวเหรียญนิดหน่อยนะครับ มีงานให้ทำอีกแล้ว วันนี้วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ มีเหรียญ สอง บาทสีเงินปี ห้าสิบ ได้มา สามร้อย กว่าเหรียญนะครับ แล้วก็มีปี ปี ห้าหนึ่ง สีทองนะครับ ได้มา ร้อย กว่าเหรียญ สิบ บาทปี สี่สอง นะครับ อ่า ได้มา สามสิบ กว่าเหรียญนะครับ แล้วก็ สิบ บาทปี สี่หนึ่ง ก็ได้มา ยี่สิบ กว่าเหรียญนะครับ เป็นเหรียญหมุนเวียนผลิตน้อยมีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับ สิบ บาทปี สามสี่ อ่า ได้มานิดหน่อยนะครับ สิบ เหรียญ ปี ห้าสาม สอง เหรียญนะครับ แล้วก็ สิบ ออมสิน สิบ ครุฑ ห้า บาทปี สามสิบ ได้มา สามสิบ อ่า ได้มา ยี่สิบ กว่าเหรียญนะครับ แล้วก็ปี สามหนึ่ง สาม เหรียญนะครับ อันนี้เป็นย่อยๆนะครับ <laughs> อ่า สิบ บาทปี สี่สาม สี่สี่ นะครับ ก็ปี สี่สาม ได้มา สี่สิบ กว่าเหรียญนะครับ ปี สี่สี่ ได้มา สามสิบ ได้เหรียญ ห้า บาทปี สี่หก มา มา เจ็ด เหรียญนะครับ อ่า มา เจ็ด เหรียญ แต่ว่าชุดนี้ หก เหรียญ เดี๋ยว เดี๋ยวส่งให้กับลูกค้านะครับ ชุดนี้ส่วนใหญ่ อ่า ปิดหมดแล้วนะครับ ก็ที่ยังมีพอแบ่งปันได้ก็มี มี สอง บาทปี ห้าสิบ นะครับ ใครสนใจก็ทักได้นะครับ แล้วก็ อ่า มีเหรียญเก็บไว้อีกนิดหน่อยนะครับ อ่า ก็ได้เหรียญเก็บมาได้ ได้ ห้า ปี สี่หก อ่า อันนี้สภาพดีหน่อยก็ ก็เก็บไว้เองสักหน่อยเก็บไว้บ้างนะครับ ห้า ปี สี่หก แล้วก็ หนึ่ง บาทปี สองเก้า ช่อยาวนะครับ แล้วก็เก็บ สี่หนึ่ง สภาพผ่านใช้น้อยไว้ หนึ่ง เหรียญนะครับ ก็ เอ่อ ส่วนใหญ่ที่ได้มาเหรียญที่ผมรับซื้อมาก็จะนำมาขายส่งต่อให้กับนักสะสมนะครับ แล้วก็มีบางส่วนนะครับ เล็กๆน้อยๆแบบนี้นะครับ ก็เก็บไว้บ้างนะครับ <laughs> เก็บไว้เป็นตัวอย่างในการทำคลิปนะครับ นี่สอง หนึ่งบาทปี สองเก้า ช่อฟ้ายาวนะครับ ก็ ก็รับซื้อเหมือนกันนะครับ ใครมี หนึ่ง บาทปี สองเก้า ช่อยาวรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ สี่ร้อย นะครับ โอเคนะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ตอนแรกกะจะทำคลิปสั้นคลิปรีวนะครับ แต่ว่า ยาวมาหน่อยนะครับ ก็ลงเป็น เป็นคลิป คลิปยาวแล้วกันนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ใครมีเหรียญแบบที่ อ่า รับซื้อนะครับ เหรียญหลักๆก็สามารถขายได้นะครับ